สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนอื่น เราต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ เราชื่อ CANNA นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูธุรกิจผลิตสบู่สมุนไพรจากกัญชาค่ะ ซึ่งปกติเอง CANNA ก็เป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวหรือผิวมัน ทั้งมีจุดด่างดำด้วยค่ะ เนื่องจากมลภาวะในช่วงนี้นะคะ การเดินทางและการใช้ชีวิตของ CANNA ต้องเดินทางจากขามเรียงเพื่อมาเรียนที่มหาวิทยาลัย ต้องเจอกับมลภาวะทั้งฝุ่น แต่ CANNA ก็ยังมีตัวช่วยดีๆ อยู่ในทุกวันค่ะ เราไปดูกันเลย ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ธรรมชาติได้รับความนิยมมากขึ้น โดยเฉพาะสินค้าที่มีส่วนผสมจากกัญชา ซึ่งช่วยให้ผ่อนคลายและบำรุงผิว ทีมของเราจึงเลือกพัฒนาผลิตภัณฑ์สบู่กัญชา เพื่อศึกษาต้นทุน การตั้งราคา และกลยุทธ์ทางการตลาด ภายใต้ชื่อแบรนด์ CANNA Soap ซึ่งเป็นสบู่ที่ใช้สารสกัดจากกัญชาและส่วนผสมธรรมชาติ เพื่อช่วยให้ผิวดูเนียนนุ่ม กระจ่างใส และลดรอยหมองคล้ำค่ะ เป้าหมายธุรกิจในระยะสั้น สร้างแบรนด์ สร้างการรับรู้และความเชื่อมั่นในคุณภาพสินค้า สร้างยอดขาย 5 ล้านบาท เป้าหมายในระยะยาว เป็นผู้นำตลาด สร้างมาตรฐานในตลาดกัญชา เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย และรักษามาตรฐานการผลิต ต่อไปเป็นการวิเคราะห์ SWOT ค่ะ จุดแข็งคือใช้สารสกัด CBD มาตรฐานปลอดภัย ทีมงานมีความรู้ด้านกัญชาและเวชสำอาง จุดอ่อน เครื่องจักรและซัพพลายยังมีจำนวนจำกัด ทำให้การผลิตอาจไม่เพียงพอ โอกาสของเราคือ ตลาดผลิตภัณฑ์ธรรมชาติและออร์แกนิกเติบโตสูง และความนิยมในสบู่กัญชายังเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง อุปสรรค กฎหมายเกี่ยวกับกัญชายังมีความซับซ้อน และผู้บริโภคบางส่วนยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ ตลาดผลิตภัณฑ์จากกัญชาในไทยเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะกลุ่มเครื่องสำอางและสกินแคร์ ซึ่งรัฐบาลได้อนุญาตให้ใช้ CBD ในเครื่องสำอางได้แล้ว จึงเป็นโอกาสสำคัญในการสร้างผลิตภัณฑ์สบู่บำรุงผิวที่ตอบโจทย์ทั้งความงามและสุขภาพ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นสบู่กัญชาสำหรับทำความสะอาดและบำรุงผิว มีส่วนผสมจากธรรมชาติ 100% ค่ะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใส ลดจุดด่างดำ และเพิ่มความชุ่มชื้น กลุ่มเป้าหมายคือวัยรุ่นและคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพผิว และชื่นชอบผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ สบู่ CANNA Soap ของเราอยู่ในช่วง Introduction ซึ่งในช่วง 6-12 เดือน เราสร้างการรับรู้แบรนด์ สร้างความน่าเชื่อถือโดยการใช้อินฟลูเอนเซอร์เพื่อโปรโมทเปิดตัวออนไลน์ ซึ่งเราใช้กลยุทธ์ผลิตภัณฑ์ที่เน้นสารสกัดจากกัญชา และกลยุทธ์การใช้สื่อออนไลน์ในการโปรโมท เช่น TikTok Shop Facebook และ Instagram โดยเน้นจุดขาย สบู่ธรรมชาติจากกัญชา ปลอดภัย เห็นผลจริง เราจะใช้รีวิวจากผู้ใช้จริง อินฟลูเอนเซอร์ และจัดโปรโมชั่น เช่น ซื้อ 2 แถม 1 หรือสินค้าทดลองฟรี เพื่อดึงดูดลูกค้าใหม่ สร้างความน่าเชื่อถือ และกระตุ้นการตัดสินใจผ่านโซเชียลมีเดียค่ะ พร้อมทั้งสร้างภาพลักษณ์แบรนด์ให้ดูปลอดภัยและมีมาตรฐานผ่านการรับรองจาก อย. การจัดส่งของ CANNA Soap แบ่งเป็น 2 รูปแบบคือ B2C ขายตรงให้ลูกค้าผ่านออนไลน์ เช่น Shopee Facebook และจัดส่งด้วยขนส่งเอกชน และ B2B ขายส่งให้ร้านค้า สปา หรือคลินิก โดยส่งตรงจากคลังสินค้า ระบบนี้ช่วยให้จัดการขนส่งได้รวดเร็ว ลดต้นทุน และขยายตลาดได้ทั้งรายย่อยและรายใหญ่ สำหรับการจัดหาวัตถุดิบนะคะ ซึ่งทางเราได้สั่งวัตถุดิบจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน มีใบรับรองเพื่อยืนยันคุณภาพและความบริสุทธิ์ของ CBD และปริมาณ THC ไม่เกินร้อยละ 0.2 ที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ กระบวนการผลิตของเรามีตั้งแต่การเตรียมอุปกรณ์และสถานที่ การชั่งตวงวัตถุดิบ ผสมและผลิต สบู่หนึ่งหน่วยผลิตได้ 800 ก้อน รวมทั้งปี 624 หน่วยผลิต หรือประมาณ 499,200 ก้อนต่อปี เราใช้วัตถุดิบหลัก เช่น สารสกัด CBD กลีเซอรีน กลูตาไทโอน อาร์บูติน น้ำมันมะพร้าว และกลิ่นซากุระ มีพนักงานที่เกี่ยวข้องกับการผลิตจำนวน 9 คน ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 1,298,400 บาท และยังมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการผลิต ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบทางอ้อม ค่าแรงงานทางอ้อม เป็นค่าใช้จ่ายในการผลิต รวมต้นทุนการผลิตทั้งสิ้น ประมาณ 38.19 ล้านบาท มีต้นทุนต่อหน่วยอยู่ที่ 66 บาท เมื่อตั้งราคาขายที่ก้อนละ 115 บาท จากต้นทุนเฉลี่ย 66 บาทต่อก้อน และค่าใช้จ่ายในการบริหารในส่วนของบุคลากร อุปกรณ์สำนักงาน วัสดุอุปกรณ์ ค่าสาธารณูปโภค ค่าใช้จ่ายในการขายเพื่อสร้างการรับรู้ในการเริ่มธุรกิจ และต่อไปเป็นกลยุทธ์กำหนดราคาขายค่ะ ซึ่งเรามีราคาทุนของสบู่ก้อนละ 66 บาทค่ะ กำหนดกำไรอยู่ที่ 75% ของราคาทุน จึงมีราคาขาย 115 บาทต่อก้อน ซึ่งการประมาณการขายของเราใช้รูปแบบการเปิดตัวสินค้าใหม่ในการพยากรณ์ จากการคำนวณต้นทุนคงที่และต้นทุนผันแปร พบว่าจุดคุ้มทุนของธุรกิจอยู่ที่ประมาณ 135,296 ก้อนต่อปี เมื่อเทียบกับยอดผลิตทั้งหมด 499,200 ก้อน ระดับส่วนเกินที่ปลอดภัยอยู่ที่ประมาณ 68% ซึ่งถือว่ามีความเสี่ยงต่ำและมีโอกาสทำกำไรได้สูง DOL ซึ่งใช้วัดความอ่อนไหวของกำไร เมื่อยอดขายเปลี่ยนแปลง ในกรณีของ CANNA Soap เราคำนวณได้ 0.75 เท่า ซึ่งหมายความว่าเมื่อยอดขายเปลี่ยนแปลง 1% กำไรของบริษัทจะเปลี่ยนแปลงในทิศทางเดียวกันเพียง 0.75 เท่าเท่านั้น ซึ่งแสดงว่าธุรกิจของเรามีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำ และมีโครงสร้างต้นทุนที่มั่นคง สรุปแล้ว CANNA Soap เป็นแบรนด์สบู่จากกัญชาที่มีจุดขายชัดเจน ปลอดภัย และมีศักยภาพทางการตลาดสูง เราวางแผนอย่างเป็นระบบทั้งด้านการผลิต การตลาด และการวิเคราะห์ต้นทุน เพื่อให้ธุรกิจสามารถสร้างกำไรและเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต
ในทุกวันผิวของเราต้องเผชิญกับมลภาวะ ความเครียดและความเหนื่อยล้า ธรรมชาติจึงกลายเป็นคำตอบของการฟื้นฟูตัวเองจากภายในสู่ภายนอก ถึงแม้เราจะเจอมลภาวะเท่าไหร่เราก็ไม่หวั่น เพราะเรามีตัวช่วยดีๆ คือสบู่กัญชา CANNA สบู่จากสารสกัดธรรมชาติ ที่ประสานคุณค่าของน้ำมันมะพร้าวและกัญชาแท้ เพื่อมอบความสะอาด ความอ่อนโยนและกลิ่นหอมผ่อนคลายในทุกครั้งที่สัมผัส แถมหลังใช้งานยังมอบผิวที่ชุ่มชื้นให้อีกด้วย